ครับก่อนอื่นก็สวัสดีครับ ผมโป้ยนะครับจาก Number Eight Snap เหมือนเดิมนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยผมมาบอกวิธีการเปลี่ยนสีรถใช่ไหมครับ ด้วยการใช้เครื่องมือ Hue and Saturation นะครับ ก็คือ Image Adjustment Hue and Saturation นะครับ แต่ปัญหาเนี่ย ถ้าเป็นรถสีขาวหรือว่ารถสีดำนะครับ เราจะเปลี่ยนสีมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดึงให้เพื่อนๆดูนะ ปกติถ้าเป็นรถสีอื่นเนี่ย เราสามารถที่จะดึงเปลี่ยนเฉดได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ แต่พอเป็นรถสีขาวหรือว่ารถสีดำเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ทีนี้ จะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนได้ล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีง่าย ๆนะครับถ้าว่าทำยังไงมันถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเลือกรูปที่เราต้องการมานะครับ ก็คือรูปรถที่เป็นสีขาวหรือสีดำที่เราอยากเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ เอาแบบง่าย ๆเลยนะครับ เราต้องทำให้สีรถเนี่ยมันเป็นสีอื่นก่อนนะครับ เพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับยกตัวอย่างอันนี้เป็นรถ Civic สีขาวนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนสี ผมก็จะมาเลือกที่ เครื่องมือถังสีเลยครับง่ายๆ เห็นไหมครับตัว Paint Bucket Tool นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกสีที่เราต้องการนะครับ ก็คือ เลือกเป็นเฉดสีไหนก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ขาวดำเพื่อให้เราดึง Hue and Saturation เพื่อให้สีมันเปลี่ยนได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นน้ำเงินแล้วกันครับ หรือว่าประมาณนี้ก็ได้ครับ เสร็จปุ๊บจริงๆเนี่ยถ้า อยากให้มันเนียนเนี่ยก็คืออยากให้ใช้ตัว เป็นนี่ก็ได้ครับเป็น magnetic ก็ได้ครับ เพื่อที่จะลากคุมให้เปลี่ยนเฉพาะตัวรถนะครับ แต่ว่านี่ผมไม่ได้ทำนะ ผมจะทำแบบรีบๆให้ดูนะครับ ก็คือ เลือกมาที่ Paint Bucket Tool ครับ แล้วก็ ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราปรับเป็น 100 เต็มนะครับ เวลาเราเทลงไปเนี่ย มันก็จะครอบคลุมพื้นที่ง่ายกว่านะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเรากดพลาดมันก็จะ ไปทั้งภาพเลยก็ให้กดกลับมานะครับ แต่ถ้าเรากลัวว่ามันจะเต็มเกินไปให้เราปรับสัก 50 ก็ได้ครับ แล้วลองดูว่าตรงไหนที่มันยังไม่เข้มแล้วก็เนี่ย ตรงไหนที่สีมันยังไม่ลงเราก็มาเทซ้ำไปครับ อย่างตรงนี้เราก็จะเทซ้ำไปนะครับ ประมาณนี้ก็พอครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่ตัวเดิมครับ Image Adjustment Hue and Saturation ครับ ทีนี้เราสามารถที่จะดึง เปลี่ยนสีได้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเราทำการเปลี่ยนพื้นเรียบร้อยเห็นไหมครับ สีก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ สมมุติเพื่อนๆบอกว่า เอ้ย สีมันอ่อนไปเปลี่ยนแล้วมันไม่โอเคใช่ไหมครับก็ cancel ไปครับ ที่ตัวแบบของเราเนี่ยก็ ทำการเทเพิ่มครับ เทสีเพิ่ม ตรงนี้เราอาจจะปรับ opacity ให้เข้มขึ้นเพื่อให้สีมันเข้มครับ เมื่อกี้ผมปรับไว้ 25 มันก็เลยสีอ่อน เราปรับให้มันเข้มขึ้นสัก 50% ครับแล้วก็เทลงไปใหม่ พอรู้สึกว่ามันเริ่มจะกินพื้นที่เยอะก็ปรับตรงนี้ลดลงอีกครับ อาจจะเหลือสัก 20 แล้วผมมาเทต่อเห็นไหมครับ ก็จะเทได้ เทลงไปให้ทั่วครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆ มานั่งใช้ตัว brush tool ระบายเนี่ย ก็จะดีนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้เวลานานมากนะครับ ทีนี้ พอเราเทเสร็จปุ๊บสมมติผมเอาเท่านี้พอแค่พอดูออกนะครับ ก็ทำการไปที่ Image Adjustment แล้วก็ไปที่ Hue and Saturation เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ทำการดึงได้เลยครับ ทีนี้รถจากรถสีขาวเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีอื่นตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าฉากหลังมันเพี้ยนไปเยอะใช่ไหมครับ เราไม่ได้คุมรถแต่แรกไม่เป็นไรครับ เรามาลากตอนนี้ก็ได้ครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ คือเราไม่ต้องลากละเอียดมากแต่เดี๋ยวเรามาลบอีกทีนึงนะครับ ก็คือใช้Lasso Tool นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะระบายสีลงไปเนี่ยให้เราดึง layer ไว้อีกอันหนึ่งนะครับ Copy Layer ไว้นะครับ ให้ layer ที่ 2 ยังอยู่นะครับ Copy ไว้ ใช้ Lasso Tool ครับผม ใช้ Lasso Tool วาดรอบๆตัวรถเราครับ พอลากเสร็จปุ๊บ ให้เราไปที่ Image นะครับ Adjustment แล้วก็ Hue and Saturation เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนสีตามต้องการเลยครับ สมมติผมจะได้สีประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ด้านหลังอาจจะไม่เนียนนะครับ เพราะว่าผมระบายไม่ทั่วนะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าตรงบริเวณที่เราดึงเปลี่ยนเนี่ย ที่เราคุมไว้เนี่ยสีมันเพี้ยนใช่ไหมครับ ก็ใช้ยางลบเนี่ยแหละครับ ตัว Eraser Tool นะครับ ลบให้เรียบร้อยครับ ลบตรงสีที่มันเพี้ยนๆออกไปให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยก็จะได้เป็นสีที่เราต้องการนะครับเราอาจจะทำให้มันเนียนขึ้นด้วยการ คุมโทนมันสักนิดนึงเหมือนที่ผ่านๆมานะครับ ก็ไปที่ Image Adjustment Exposure นะครับ อาจจะปรับแกมมาขึ้นมาให้มันมืด แล้วก็ ปรับ Offset นิดนึงนะครับ มันก็จะเนียนนะครับ ส่วนเนี่ยพอเราปรับขึ้นมาจะเห็นตรงจุดที่มันไม่ชัดเลยเห็นไหมครับ จุดที่มันมีปัญหา ก็มานั่งลบออกก็ได้ครับ คร่าวๆแค่พอดูออกครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนสีรถสีขาวหรือสีดำนะครับ ให้เป็นสีอื่นนะครับ เราไม่สามารถที่จะมาใช้เครื่องมือ Hue and Saturation ปรับได้เลยทันทีนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนสีพื้นของเราให้เป็นสีอื่นก่อนนะครับ จะได้ปรับง่าย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมโป้ Number Eight Snap ไปก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ